กับบุษบาตาผมไว้ความยาวเริ่มโตเป็นสาวเป้าไม่พอ ใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสวดทรงสวยเกินกว่าใคร ให้เขาเรียกให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งมาเรือใจเขาได้ฟังเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปไม่เอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวไหมพอเขาชื่นพอเขาชมก็อย่าไปลงงมงายที่เขาแลงว่ารักแค่คาลมคมคายเขานั้นว่างอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นฉันดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งการไปทางแรงลม รีดอกสีแดงน่าชื่นชม ล่อแมลงมาโดดทั่วทั้งป่า ไปบ้างเออ
ฉันตาน้องเบา
เอาเออ
ฉันตาน้องเบา
นี่เป็นไงโยกขาแล้วเนี่ย
เออเป็นไงล่ะ
สุดยอดมาก ให้เขาเรียกให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งมาเรือใจเขาได้ฟังเจอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปที่เอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวไหม พอเขาชื่นพอเขาชมไม่อยากไปลบงมงายที่เขาแรงว่ารักแค่คาลมคมคายเขานั้นว่างอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นฉันดอกไม้ ว่าส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งการใหม่ทางแลกลม รีดอกสีแดงน่าชวนชม ล่อแมลงมาโดดทั่วทางป่า ผิดพลาดประการไหนต้องขอประทานในช่วงนี้ด้วยนะครับผมและเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนสวัสดีครั
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ
อบอุ่นแบ
อบอุ่นแบนนะครับโอ้โห
นโอ้โหสนุกจังเลยอ่ะ อยากให้อยู่อยู่ต่ออีกสักห้าเพลงได้ไหมคะ
ยัง ได้ อีกชั่วโมงก็ยังได้เลยฮะ
ด้านหน้าเหนื่อยไหมคะ เห็นโยกกันเต็มเลย โอ้โห นี่คือความสนุกสนานของเรา
เออ ใช่
ในพื้นที่ที่เนรมิตโดยเทศบาลนครลำปางของเรานะคะ
ครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ
กับ ลำปาง Happy Home for All Celebration สองพันยี่สิบห้า นะคะ
ใช่นะครับแล้วก็
ลำปางบ้านแห่งความสุขของพวกเราทุกคนค่ะ
ถูกต้องนะครับกิจกรรมภายในงานของเรามีจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับทุกวันนะครับเรามาที่นี่กันเลยนะครับที่บริเวณสวนสาธารณะเขลางนครนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เราจะเริ่มเปิดไฟกันตั้งแต่ถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาหลังจากที่เราหมดกิจกรรมแล้วบนเวทีครับไฟก็ยังก็เปิดอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับก็สามารถที่จะ ถ่ายภาพกับไฟได้นะครับเน้นย้ำครับเรื่องของหลอดไฟห้ามจับห้ามบีบห้ามเหยียบนะครับ
ค่ะ ห้ามดึง ห้าม Not the voice อ่า
ห้าม โอ้ ครับผมสามารถที่จะมาติดตามชมกันได้นะครับแล้วก็มาจับจองที่นั่งกันได้เลยนะครับกิจกรรมมีทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ
ค่ะ
ดี ไอ วาย นะครับที่โซนนู้นนะครับทางฝั่งซ้ายมือของ
ค่ะ